การปรับปรุงตำแหน่งโยกย้ายข้าราชการเพื่อประโยชน์คือการบริหารให้คล่องตัวแต่ทำไม เวลาพรรครัฐบาลเพื่อไทยปรับตำแหน่งโยกย้ายตามวาระ ท่านก็หาว่ารังแก แต่เมื่อรัฐบาลของท่านโยกย้ายแต่งตั้งแบบสะเทือนกระทรวง ทั้งที่ตามข้อสัญญา MOA กับพรรคประชาชนคือบริหาร4 เดือน แค่เดือนแรกเดือนเดียวไม่ถึง
ท่านก็สั่งย้ายแบบไม่เกรงกลัวใดๆย้ายบุคคลในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับคดีสำคัญต่างๆทำคดีหัวสว
บางตำแหน่ง
บางตำแหน่งทำเกี่ยวกับคดีเขากระโดงที่มีการรุกล้ำทรัพย์สินของรัฐ
นับรวมตำแหน่งระดับสูงที่ต้องผ่านคณะรัฐมนตรี
ก็น่าจะครบกระทรวงตัวเลขเนี่ยน่าจะเหยียบร้อย
ไม่รวมระดับล่างๆที่ไม่ต้องผ่านครม.
แล้วก็ที่กระซิบให้ลาออกจากกรรมการต่างๆอีก
ฝากประชาชนพิจารณาว่าถ้ายึดมาตรฐานคำพูดนายรัฐมนตรีอนุทิน
เป็นรัฐบาลแค่เดือนนิดๆก็โยกย้ายขนาดนี้แล้วการบริหารภายใต้รัฐบาลท่านดูจะไกลจากอารยะมากเลยนะครับ
นี่